ช็อกโลกอีกครั้งเมื่อแคนาดาทีมอันดับ 13 ของโลกพลิกชนะบราซิลทีมอันดับ 2 ของโลกไป 3-2 เซต แบ่งมา 1 แต้ม แต่คว้าแต้มแรงกิ้งไป 12.35 คะแนน ขยับขึ้นไปอันดับที่ 12 แทนเบลเยียมที่แพ้สวีเดน 3-2 เซต ที่แข่งเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 ในรายการโกลเด้นลีกรอบ 4 ทีมสุดท้าย เบลเยียมทำได้แค่อันดับ 3 อดเล่น FIVB Challenger ครับทำให้เบลเยียมอีกนานกว่าจะได้กลับเข้ามาเล่น VNL อีกครั้ง ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าแคนาดาชนะ 3-0 เซตจะได้คะแนนมากขนาดไหน ส่วนไทยอันดับ 14 ของโลกไม่มีพลิกเมื่อพ่ายตุรกีอันดับ 6 ของโลกไป 3-0 เซต ลบไป 3.37 แต้ม ถ้าแพ้อีกนัดปัวโตริโกก็จะแซงไทยแล้วครับ สาวไทยสู้ๆ ส่วนทีมอื่นๆก็เป็นไปตามคาด เมื่อเนเธอร์แลนด์ชนะโครเอเชีย 3-0 เซต สหรัฐชนะบัลแกเรียไป 3-0 เซต โดมินิกันชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต มีคู่โปแลนด์อันดับหนึ่งของตารางเกือบแพ้เยอรมนีเมื่อพวกเขาต้องเล่นเซต 5 ถึงจะชนะได้ แบ่งแต้มกันไปทำให้เสียอันดับหนึ่งให้อเมริกาไปอ้อชนะน้อยกว่าอย่างไรก็ได้ที่ 2 อยู่ดีใช่ไหมครับนัดนี้เยอรมนีเล่นได้ดีมากขอชม ส่วนวันนี้ผลการแข่งขันถ้าไม่มีพลิกโปแลนด์จะชนะบัลแกเรีย อิตาลีจะชนะแคนาดา เซอร์เบียจะชนะเยอรมนี ญี่ปุ่นจะชนะเนเธอร์แลนด์ จีนจะชนะโดมินิกัน ตุรกีจะชนะแพ้บราซิล วันนี้ไทยไม่มีแข่งเราไปเชียร์ทีมอื่นกันนะครับ ให้สาวไทยได้พักหนึ่งวัน ร่างกายพร้อมพรุ่งนี้มาเชียร์กันใหม่นะครับ